เราจะมาเริ่มต้นที่สงครามอิสราเอลฮามาสที่เรายังคงเกาะติดอยู่นะครับ ตอนนี้เนี่ยต้องบอกได้ว่าสถานการณ์ในฉนวนกาซา มีความตึงเครียดมากขึ้นนะครับ หลังจากที่อิสราเอลทิ้งระเบิดถล่มค่ายผู้อพยพทางตะวันออกของเมืองราฟาจนทำให้เกิดไฟลุกไหม้ครั้งใหญ่จนมีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย 45 คน ซึ่งต้องบอกว่าเหตุการณ์นี้ไม่ได้ส่งผลดีต่ออิสราเอลเลยครับ ถึงแม้ว่าอิสราเอลจะอ้างว่าทำไปเพื่อตอบโต้ที่ฮามาสยิงระเบิดใส่กรุงเทลอาวีฟเมืองหลวงของอิสราเอลก่อน และปฏิบัติการที่ค่ายผู้ลี้ภัยก็เป็นการโจมตีฐานที่มั่นของฮามาสจนทำให้เจ้าหน้าที่ระดับสูงของฮามาสเสียชีวิต 2 คน แต่ก็ต้องไม่ลืมนะครับว่าที่ผ่านมามีเสียงเรียกร้องจากนานาชาติมาตลอด ให้อิสราเอลลดความสูญเสียต่อพลเรือน พอเกิดเหตุการณ์รุนแรงขึ้นที่เมืองราฟาเนี่ยก็เลยยิ่งทำให้นานาชาติพากันออกมารุมประณามอิสราเอล ไม่เว้นแม้แต่สหรัฐอเมริกาซึ่งเป็นมหามิตรของอิสราเอลก็ยังออกมาระบุเองเลยนะครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในค่ายผู้ลี้ภัยในเมืองราฟาเป็นเรื่องที่เลวร้ายมากๆ ยิ่งไปกว่านั้นนะครับการโจมตีเมืองราฟาครั้งใหญ่นี้ยังเกิดขึ้นเพียงแค่ไม่กี่วัน หลังจากที่ศาลยุติธรรมระหว่างประเทศเพิ่งสั่งให้อิสราเอลยุติปฏิบัติการทางทหารในเมืองราฟาทันที เพื่อความปลอดภัยของพลเรือนนับล้านที่อยู่ในเมืองนี้ ทีนี้พอเกิดการโจมตีจนทำให้พลเรือนเสียชีวิตไปหลายคนเนี่ยนะครับก็เลยยิ่งทำให้อิสราเอลต้องเผชิญกับการทัดทานวิพากษ์วิจารณ์ที่หนักขึ้น จนกองทัพอิสราเอลต้องออกมาประกาศว่าจะเปิดการสืบสวน แล้วก็ตรวจสอบข้อเท็จจริงเกี่ยวกับการโจมตี แต่ก็ดูเหมือนว่านี่จะไม่ได้ทำให้แรงกดดันต่ออิสราเอลลดลงไปเลยนะครับ เพราะว่าจนถึงตอนนี้ก็ยังมีผู้นำหลาย ๆ ชาติออกมาวิพากษ์วิจารณ์ปฏิบัติการทางการทหารของอิสราเอลและเรียกร้องให้อิสราเอลทำตามคำสั่งของศาลโลกทันที หนึ่งในผู้ที่ออกมาวิจารณ์อิสราเอลเป็นผู้นำชาติตะวันตกอย่างฝรั่งเศสครับนายเอมมานูเอล มาครงประธานาธิบดีฝรั่งเศสได้โพสต์บน X แสดงความไม่พอใจต่อการโจมตีค่ายผู้ลี้ภัยในเมืองราฟาพร้อมกับระบุว่าปฏิบัติการทางการทหารของอิสราเอลจะต้องหยุดลง เพราะตอนนี้ไม่มีพื้นที่ปลอดภัยในเมืองราฟาสำหรับพลเรือนอีกแล้ว อิสราเอลจะต้องเคารพกฎหมายระหว่างประเทศและหยุดยิงทันที โดยนอกจากผู้นำฝรั่งเศสแล้วยังมีผู้นำอีกหลายชาติที่วิพากษ์วิจารณ์ปฏิบัติการทางทหารของอิสราเอล รวมถึงนายโจเซฟบอเรลผู้แทนระดับสูงด้านนโยบายต่างประเทศของสหภาพยุโรปก็ออกมาเรียกร้องให้อิสราเอลปฏิบัติตามคำสั่งศาลยุติธรรมระหว่างประเทศ และหยุดโจมตีเมืองราฟาทันที แต่ก็ดูเหมือนว่าแรงกดดันจากนานาชาติไม่ได้ส่งผลอะไรต่ออิสราเอลมากนักนะครับ เพราะว่าเมื่อวานนี้นายเบนจามินเนทันยาฮูนายกรัฐมนตรีอิสราเอลเพิ่งจะออกมายืนยันอีกครั้ง ว่ายังไงก็ตามเนี่ยอิสราเอลก็ต้องเดินหน้าโจมตีฉนวนกาซาต่อไป นายกรัฐมนตรีเนทันยาฮูประกาศเรื่องนี้ต่อหน้ารัฐสภาของอิสราเอลเลยครับบอกชัดเจนเลยนะครับว่าการโจมตีในฉนวนกาซาจะต้องดำเนินต่อไป และสงครามกับฮามาสจะไม่หยุดลงจนกว่าอิสราเอลจะบรรลุเป้าหมายทั้งหมดนายกรัฐมนตรีเนทันยาฮูยังพูดถึงการโจมตีค่ายผู้ลี้ภัยเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาด้วยครับผู้นำอิสราเอลยอมรับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นความผิดพลาดอันน่าเศร้าแต่ก็ยังยืนยันนะครับว่าอิสราเอลปฏิบัติตามกฎหมายระหว่างประเทศมาโดยตลอดผู้นำอิสราเอลบอกกับรัฐสภาแบบนี้นะครับว่าแม้เราจะพยายามอย่างดีที่สุดที่จะไม่ให้เกิดอันตรายต่อพลเรือนผู้บริสุทธิ์แต่น่าเสียดายที่เมื่อคืนนี้ยังเกิดความผิดพลาดอันน่าเศร้าสลดเรากำลังสืบสวนเหตุการณ์ดังกล่าวและจะหาข้อสรุปในที่สุด ขณะเดียวกันยังมีรายงานจาก CNN ครับอ้างการเปิดเผยของเจ้าหน้าที่ในรัฐบาลสหรัฐนะครับบอกว่าผู้นำอิสราเอลได้ชี้แจงเรื่องการโจมตีค่ายผู้ลี้ภัยเมืองราฟาเมื่อวันอาทิตย์มายังรัฐบาลสหรัฐแล้ว ยืนยันว่าอิสราเอลใช้กระสุนที่มีความแม่นยำในการโจมตีเป้าหมายแต่มีสะเก็ดกระสุนกระเด็นไปโดนถังน้ำมันเลยทำให้เกิดไฟไหม้ลุกลามไปยังค่ายพักพิงที่อยู่ในบริเวณใกล้เคียงซึ่งเจ้าหน้าที่ของรัฐบาลสหรัฐระบุว่ายังไม่สามารถยืนยันได้ว่าเหตุการณ์ที่แท้จริงเป็นอย่างไรเพียงแต่นี่เป็นสิ่งที่อิสราเอลบอกกับเราและเราก็น่าจะได้รู้รายละเอียดมากขึ้นหลังจากที่อิสราเอลทำการสืบสวนเหตุการณ์ทั้งหมดเสร็จสิ้นแล้วแต่ว่า CNN ได้ตั้งข้อสังเกตนะครับว่าเจ้าหน้าที่ของรัฐบาลสหรัฐไม่ได้พูดถึงว่าสหรัฐจะดำเนินการตรวจสอบหาข้อเท็จจริงเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเมืองราฟาคู่ขนานไปด้วยหรือไม่แล้วก็ยังไม่ชัดเจนว่าสหรัฐจะมีมาตรการอะไรต่ออิสราเอลหลังจากนี้ต้องบอกว่าถึงแม้จะมีความเคลื่อนไหวจากหลายๆฝ่ายรวมถึงนายกรัฐมนตรีเนทันยาฮูที่ออกมายอมรับว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นความผิดพลาดแล้วก็จะต้องทำการตรวจสอบข้อเท็จจริงต่อไปนี่นะครับแต่ก็ไม่ได้ทำให้ความกังวลของนานาชาติลดน้อยลงไปโดยเฉพาะอย่างยิ่งความกังวลที่ว่าเรื่องนี้เนี่ยอาจจะส่งผลกระทบต่อการเจรจาหยุดยิงเพื่อแลกเปลี่ยนตัวประกันที่กำลังจะเกิดขึ้นอีกครั้งในวันนี้หลังจากที่การเจรจายืดเยื้อมาหลายเดือนและยังคงหาข้อสรุปไม่ได้เสียทีล่าสุดดูเหมือนว่าความกังวลเรื่องนี้จะไม่เกินจริงแล้วนะครับเพราะฮามาสเพิ่งออกมาประกาศว่าจะไม่เข้าร่วมการเจรจาที่กำลังจะเกิดขึ้นแล้ว สำนักข่าวซินหัวสื่อทางการจีนรายงานโดยอ้างว่ามีการเปิดเผยจากแหล่งข่าวของฮามาสบอกว่าฮามาสได้แจ้งบรรดาผู้ไกล่เกลี่ยไปแล้วว่าจะไม่เข้าร่วมเจรจาหยุดยิงในฉนวนกาซาหรือการเจรจาแลกเปลี่ยนนักโทษตัวประกันโดยแหล่งข่าวระบุว่าการตัดสินใจนี้เพื่อตอบโต้ที่กองทัพอิสราเอลมุ่งเป้าโจมตีค่ายพักพิงของพลเรือนผู้พลัดถิ่นทางตะวันตกเฉียงเหนือของเมืองราฟาจนทำให้มีผู้เสียชีวิตแล้วก็บาดเจ็บหลายสิบคนพร้อมกับยืนยันว่าอิสราเอลจะไม่ได้รับตัวประกันกลับคืนไปยกเว้นจะปฏิบัติตามเงื่อนไขที่ฮามาสเสนอต่อผู้ไกล่เกลี่ยซึ่งรวมถึงการหยุดยิงชั่วคราวขออภัยครับการหยุดยิงถาวรที่ยังคงไม่เปลี่ยนแปลงไปจากเดิม นี่ก็ถือได้ว่าเป็นสถานการณ์ล่าสุดที่เกี่ยวข้องกับสงครามระหว่างอิสราเอลกับฮามาสในฉนวนกาซานะครับซึ่งอย่างที่บอกตั้งแต่ต้นว่าสถานการณ์ยังน่าเป็นห่วงมากๆเพราะว่าอิสราเอลก็ยังคงเดินหน้าโจมตีเมืองราฟาและอีกหลายเมืองทั่วฉนวนกาซา โดยล่าสุดเมื่อไม่กี่นาทีที่ผ่านมานี้เองครับเพิ่งมีรายงานมาจากสำนักข่าวรอยเตอร์อ้างแหล่งข่าวที่อยู่ในพื้นที่เมืองราฟา ว่ามีรถถังของกองทัพอิสราเอลเคลื่อน เข้าสู่ใจกลางเมืองราฟาแล้วนะครับ ต้องจับตากันต่อไปว่านี่จะเป็นการส่งสัญญาณว่าอิสราเอลกำลังจะบุกภาคพื้นดินในเมืองราฟาหรือไม่ และนอกจากกลางเมืองราฟาแล้ว อีกหนึ่งพื้นที่ที่ต้องจับตาก็คือบริเวณแนวชายแดนของเมืองราฟาที่ไปติดอยู่กับประเทศอียิปต์ครับ เพราะว่าเมื่อวานนี้เนี่ยมีการเปิดเผยมาจากกองทัพอียิปต์นะครับบอกว่ามีทหารของอียิปต์เสียชีวิตหนึ่งนายจากการยิงปะทะ กับทหารอิสราเอลใกล้กับจุดผ่านแดนราฟาซึ่งเป็นพรมแดนระหว่างอียิปต์กับฉนวนกาซาโดยตอนนี้กองทัพอียิปต์กำลังอยู่ระหว่างการสืบสวนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ขณะที่อิสราเอลก็ออกมายืนยันเช่นเดียวกันนะครับบอกว่ามีการยิงตอบโต้กันระหว่างทหารของอิสราเอลจริงและระบุว่าตอนนี้กำลังอยู่ระหว่างการสอบสวนแล้วก็เจรจากับอียิปต์อยู่ นี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวที่สำคัญมากเลยครับเพราะอย่างที่รู้กันนะครับว่าในเวลานี้ความสัมพันธ์ระหว่างอิสราเอลกับอียิปต์เนี่ยถือได้ว่าอยู่ในช่วงที่กำลังคุกรุ่น หลังจากที่อิสราเอลเข้าไปถล่มที่เมืองราฟาซึ่งอยู่ติดกับอียิปต์ ทำให้อียิปต์ไม่พอใจ เพราะกังวลว่าการโจมตีที่เกิดขึ้นอาจส่งผลทางอ้อมทำให้มีชาวปาเลสไตน์ทะลักเข้าไปยังอียิปต์หรือไม่การปะทะระหว่างทหารอียิปต์กับอิสราเอลจนถึงขั้นทำให้ทหารอียิปต์เสียชีวิตเลยมีการตั้งคำถามตามมานะครับว่านี่จะเป็นชนวนแตกหักระหว่างอิสราเอลกับอียิปต์ลักษณะนั้นเลยหรือเปล่าครับ นี่ก็เป็นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็มีการมองในหลายๆมุมว่าสถานการณ์ในตอนนี้อาจจะส่งผลกระทบอย่างมาก ทุกคนมองเรื่องนี้ว่าอย่างไรแสดงความเห็นกันมาได้เลยนะครับ
สำนักข่าว Today Make Tomorrow Today.